เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำดอกตรงข้างๆนี้นะคะ เราจะทำดอกข้างๆนี้เราก็จะใช้ถุงบีบ เราก็จะใช้หัวบีบ หัวบีบแบบไหนก็ได้แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบหัวแบบไหนนะคะ แต่เป็นหัวเล็กหรือหัวใหญ่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูจะใช้หัวบีบหัวนี้นะคะ ขอดูเบอร์อะไร
1M
1M นะคะ นี่คือหัวเบอร์ 1M นะคะ เราก็จะตัดปลายถุง ตัดปลายถุงตรงนี้ค่ะ ตัดใหญ่พอสมควรนะคะ ตัดปลายเสร็จแล้วก็นำทิ้งด้วยนะคะ เราจะตัดปลายให้สามารถที่จะ ตัวนี้สามารถที่จะลอดเข้าในรูตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เอาหัวบีบ ใส่ลงไป อย่างนี้นะคะ ให้มันเห็นลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ลายมันโผล่ออกมาด้วยนะคะ ส่วนวิปปิ้งครีมเราก็จะตัด รูใหญ่ๆด้วยนะคะ ให้รูใหญ่เท่ากับหัวบีบเลยนะคะ แล้วเราก็จะ เอาถุงที่ใส่วิปปิ้งครีม ซ้อนทับลงไปเลย ก็จะได้หัวประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ลองบีบดูนะคะ มันก็จะเป็นลวดลายนะคะ ลวดลายของ ดอกไม้นะคะ ว่าเราจะใช้ลายแบบไหนนะคะ ส่วนการทำลายนักเรียนสามารถที่จะฝึกได้นะคะ ฝึกว่านักเรียนควรจะเอาลายแบบไหนนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะทำเป็นลายตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ครูจะทำลายดอกไม้ วนขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ให้มันอยู่ใน ข้างในนะคะ ให้มันอยู่วงข้างในนะคะ นักเรียนอย่าเอาออกมาข้างนอกนะคะ มันจะไม่สวย วนไปเต็มวงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ทำแบบนี้ไว้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปใส่ใน ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ช่องธรรมดาก็ประมาณ1คืนก็ได้นะคะ แต่หรือว่าถ้านักเรียนรีบที่จะนำไปให้ลูกค้าก็ประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ให้มันเซ็ตตัวในตู้เย็น 3 ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะตัดได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามาตัดมันจะเละนะคะ เพราะว่าวิปปิ้งครีมแล้วก็มะพร้าวที่อยู่ข้างในมันยังไม่เซ็ตตัวนะคะ รอให้วิปปิ้งครีมกับมะพร้าวเซ็ตตัวดี เราถึงสามารถที่จะนำมาตัดได้นะคะ ส่วนมะพร้าวนะคะ เราจะใส่มะพร้าวตอนที่เราตัดเป็นสามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะมาแต่งด้วยมะพร้าวแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ที่กินได้นะคะ ค่ะ ในคลิปต่อไปค่ะ